อินเตอร์มิลานมาแน่นอน สวัสดีแล้วกันนะครับพบกับนักเตะ ดอท คอม กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะไปกันที่ศึก ฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่นะครับอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับระหว่างทางด้านของอินเตอร์มิลาน ทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีนะครับแล้วก็เจอกับทีมยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสอย่างปอร์โต้ นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นขาประจำในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าทางอินเตอร์นี่ก็ดีกว่า นะครับก็เป็นทีมที่ใหญ่กว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าก่อนที่จะเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับผมแข่งห้าชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดก็ไปชนะอูดิเนเซ่ในบ้านนะครับ ชนะมาสามประตูต่อหนึ่ง นะครับผมอ่ะมาดูทางด้านทีมเยือนอย่างปอร์โต้กันบ้างนะครับยกพลมาจากโปรตุเกสกันเลยนะครับผมก็ ต้องบอกว่าสถิติของปอร์โต้นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแข่งห้านัดชนะห้านัดรวดเลยนะครับล่าสุดก็ชนะทางด้านของริโออัฟมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในบ้านตัวเองนะ โอ้โหสถิตินี่ค่อนข้างดีนะสำหรับทางด้านปอร์โต้แต่ว่าอย่าลืมว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คืออินเตอร์มิลาน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผมไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานก่อนนะครับก็จะขาดสองนักเตะอย่างทางด้านของอ่าดอแบร์นะฮะแล้วก็ทางด้านของโจควินโคเรียนะครับผมส่วนดอแบร์นี่บอกว่าเจ็บยาวมาตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแล้วนะฮะส่วนทางด้านของโคเรียนี่เพิ่งบาดเจ็บไปต้นเดือนนะแต่คาดว่าน่าจะกลับมาได้ประมาณช่วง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 กลางกลางมีนาอ่าที่เหลืออย่างทางด้านของบาสโซนี่ดุมฟี่โบรโซวิชนะครับผมมาร์ติเนสหรืออะไรอย่างงี้ก็ยังลงสนามได้ปกติเพราะฉะนั้นก็ เป็นชุดที่แข็งโป๊กพอสมควรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูความพร้อมของทางทีมเยือนปอร์โต้บ้างนะครับยกพลมาจากโปรตุเกสเลยนะฮะก็ ทีมเยือนนะครับต้องบอกว่าเป็นรองจริงๆนะฮะเพราะว่าชื่อชั้นก็สู้ไม่ได้แล้วก็ตัวนักเตะนี่ต้องบอกอินเตอร์นี่ดูดีค่อนข้างดูดีกว่านะครับแต่ทางด้านของไซโจคอนไซเซาไม่มีทางเลือกแล้วต้องจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับผมก็ทางนี้ก็จะมีทางด้านของเจ้ามาริโอเปเป้อะไรชูลงเป็นปกตินะครับผมอ่ะ ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับในทัศนะของผมผมมองว่า อย่างที่พูดกันมาบ่อยๆว่าอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะเอาชนะไปได้ไม่ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักอาจจะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ แหละ คิดว่านะครับผมก็คิดว่าเจ้าบ้านมีเฮแน่นอนนะนะฮะนี่ก็เป็นทัศนะของผมนะครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางด้านของนักเตะ ดอท คอม ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอว่าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ